สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Vespa เช่นเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิปรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ พาชมในรุ่น New Vespa จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นระบบ สี่ วาล์วนะครับ เครื่องยนต์ i-GET นะฮะ รถอยู่ในปี สองพันสิบเก้า โฉมไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ สวยๆเลยครับ กับ จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้รถมือแรกนะครับ สีเดิมเครื่องเดิมนะครับ สภาพโดยรวมเดิมๆเลยฮะ สวยๆเลยนะครับ มีของแต่งมาบ้างเดี๋ยวไล่ไปนะครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร่องรอยตามการใช้งานมีบ้างนะครับ เดี๋ยวพาชมอีกทีหนึ่งนะครับ รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ มีรอยตามการใช้งานเบื้องต้นทั่วไปนะครับ อันนี้แคมเครื่องตัว i-GET นะครับ สวยๆเลยนะฮะ มาไล่ของแต่งกันนะครับ คันนี้ มีแหลกหลังนะครับ ติดกล่องได้เลยนะครับ มาให้หนึ่งชิ้นนะครับ เพิ่มเติมตัวต่อพักเท้าคนซ้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นของแต่งนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนเป็น pirelli นะครับ Diablo Rosso นะครับ ให้แล้วนะครับ กลมๆนะครับ สวยๆเลยยางสภาพยังใหม่อยู่นะครับ ขี่สนุกมากนะครับ พลิกรถใช้งานได้สนุกเลยนะฮะสำหรับ pirelli นะฮะ Diablo Rosso นะฮะ ป้ายกรุงเทพนะครับคันนี้ กุญแจมีให้สองดอกครบนะครับ ดอกใช้งานหนึ่งดอก ดอกน้ำตาลหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทนะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์แท้ สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ service ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้ารับรถไปใช้งานได้เลยนะฮะ เบื้องต้นก็ตามนี้พาชมห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ เครื่องเดิมโรงงานใหม่ๆเลยฮะ สวยๆใหม่ๆเลย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถนัดเข้าชมรถได้ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ เข้าชมรถได้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์กับ test ระบบไฟกัน Daylight ซ้ายขวาติดครบนะครับ มาสตาร์ทเครื่องยนต์กัน เครื่องเดิมโรงงานนะครับสำหรับ จี ที เอส นะครับ เครื่องจะเดินนิ่มๆเลยฮะ นิ่มๆเลย มา test ระบบไฟกัน ไฟหน้านะครับ ปิดไฟเปิดไฟนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ สูงต่ำสูงต่ำติดครบนะครับ มาดูระบบไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับ ติดครบนะครับ มาดูชุดหลังกันบ้าง ระบบไฟหลังเป็น แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรกหนึ่งดวงสองดวงติดครบนะครับ อ่าไฟเลี้ยวข้างหนึ่งติดครบนะครับ แตรสำหรับแตรคันนี้เป็นแตรแต่งนะครับ เสียงดังมากครับ อืม เบื้องต้นก็ตามนี้เลยนะครับ ตามรีวิวเลยนะครับตำหนิตามการใช้งานนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นรอยขีดข่วนนะครับ ตรงนี้ สามารถแต้มสีได้นะครับ ผมไม่ได้แต้มให้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้เห็นตำหนินะครับ สั่งซื้อยาแต้มสีได้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ตรงนี้ก็มีนิดนึงนะครับ เป็นร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ส่วนรอบๆคันก็ตามนี้เลยครับ สีเหลืองสวยเลยนะฮะสำหรับ จี ที เอส Super รถเข้ามาส่วนใหญ่อยู่ไม่นานนะครับสำหรับ จี ที เอส สีเหลืองนะครับ สีขายง่ายนะครับ อ่าเบิ้ลเครื่องนะครับ ฝากเบอร์ไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถเข้าชมรถได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ติดต่อเข้าชมรถได้ตามเบอร์ข้างต้นเลยนะครับปากเกร็ดนนทบุรีต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางให้นะครับ เพิ่มเติมของแต่งตัวนี้นะครับ เป็นโลโก้ Piaggio นะฮะโลโก้ซิมสันให้นะครับ อ่า โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวนะครับ New Vespa จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ i-GET สี่ วาล์วไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อๆไปเวลารถเข้าใหม่ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ